จะมาศึกษาด้วยกันแค่นี้เองนะ
妈妈是不是孤身心，妈妈曾说童话故事让爱之分变是非。ความรัก คือกำลังใจ ความห่วงใยคือโอสถทิพย์
เพราะเป็นวันเกิดของ คุณแม่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทั่วประเทศไทยนะครับผมกล้า อวดว่า กล้าอวดนะ อวดว่าอะไร ไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้มีวงแบบนี้นะ สิ่งไหนภาษาไทยผมก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงเท่าที่ควร ผิดผิดถูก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 ผิดผิดนั้นไม่ว่ากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขใจกับวันเกิดคุณแม่ก็แล้วกันขอบคุณครับ
เพลงนี้เนี่ยความหมายเนื้อในเพลงมันไพเราะมากนะคุณพลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้แม่ทั้งโลก ได้รับทราบ
ใช่ ค่ะ
ว่าความรัก ของแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ได้ก็อยากจะขอเชิญชวนเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆที่แบบว่าอยู่ใกล้บริเวณวัดพระรามเก้าแล้วแบบว่ายังไม่ทราบเลยจะพาคุณแม่ไปที่ไหนในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะก็อยากให้ทางวัดพระรามเก้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเรามีกิจกรรมกันทั้งวันเลยก็จะมีศิลปิน
ตั้งแต่
นักแสดงรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมร้องด้วยในโอกาสนี้ค่ะเรียกว่าทุกคนเนี่ยมาด้วยใจแล้วก็ตั้งใจที่จะมาเทิดพระเกียรตินะคะในวันที่ 12 สิงหานี้จริงๆค่ะ